เพจดังอ่านเกมพิ้งกี้ สาวิกา มีสิทธิ์โดนปล่อยตัวและมีแววออกประเทศเหมือนเอมี่ธิดาวานร จากกรณีที่นางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกาตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3d และถูกคุมตัวเข้าเรือนจำ ล่าสุดมีความคืบหน้าอีกครั้ง โดยมีรายงานว่าพิงกี้เครียด เบื้องต้นมีคนส่งทนายผู้ใหญ่คุยทั้งวัน ส่วนเรื่องคดีมีหวังสู้สังคมอย่าเพิ่งตัดสินโดยล่าสุดทางด้านเพจได้รวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3d พร้อมเผยว่าในที่ผ่านมาบุ๋มปนัดดาได้ออกข่าวว่าได้มีการคุยกับทนายของพิงกี้ซึ่งทางด้านเพจวิเคราะห์ว่าพิงกี้นั้นเริ่มเดินเกมจากในคุกนับตั้งแต่เรื่อง forex 3d พิงกี้ก็โกหกมาโดยตลอดโดยบอกว่าพิงกี้เป็นคนฉลาดเลือกที่จะเงียบไม่ว่าจะโดนข้อหาอะไรก็ตามใช้ภาพลักษณ์นางเอกที่ตนมีเบี่ยงประเด็นเรื่องที่ตนเองผิด เพราะพิงกี้นั้นโดน ดี เอส ไอ แจ้งข้อหาตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม จึงแทบจะไม่เป็นข่าวเลย เพราะพิงกี้เลือกที่จะให้เรื่องมันเงียบๆ และไม่ออกมาพูดอะไรเลยในเรื่องของตัวเอง ครอบครัวโดน ดี เอส ไอ แจ้งข้อหาหนัก พอมีคนถามถึงเรื่องคดี พิงกี้เลือกที่จะตอบกับผู้สื่อข่าวว่าตนนั้นเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ขณะที่ขณะนี้พิงกี้มีคิวถ่ายละครถึง สี่ เรื่องด้วยกัน และยังมี เอฟ ซี หลายคนให้กำลังใจแม้อยู่ในคุก ขณะที่ดาราพิธีกรหลายคนยังคงส่งกำลังใจให้เสมอ แม้ว่าจะทำผิดข้อหาหนัก ซึ่งเพจดังได้มีการวิเคราะห์ว่าสิ่งที่พิงกี้กำลังพยายามทำตอนนี้ คือการสร้างกระแสในสังคม กดดันศาลและอัยการให้ปล่อยตัวชั่วคราวพิงกี้ให้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่กระแสเริ่มหันมาทางพิงกี้ ศาลก็อาจจะให้ประกันตัวเป็นกรณีพิเศษ เมื่อนั้นพิงกี้จะเล่นละครฉากสุดท้ายก่อนจะหลบหนีไปต่างประเทศ เหมือนอย่างกรณีเอมี่ธิดาวานรที่หลบหนีคดีไปดูไบเมื่อปี หกสอง ซึ่งทางเพจก็หวังว่าศาลไทยจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก